วันนี้หิมะก็ตกเหมือนเดิมนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งก็ ไป ถอยรถอุ่นรถออกจากโรงรถมาไว้ให้นะคะทุกคน เบิ่งค่ะ หิมะตกอีกแล้วค่ะทุกคน พ่อใหญ่แล้วก็ไปขนฟืนนำนะคะ ไปค่ะบัดนี้เราไปทำงานกันนะคะทุกคนพาพายุหิมะไปทำงานนำกันนะคะ
Tiden stänga av igen. <coughs>
<laughs>
สวัสดีครับ FC Early morning.
โอเค go โซบะ
See, I cannot smoke now.
ไปค่ะทุกคนเราไปทำงาน
I must hämta.
วันนี้หิมะตกหนักเหมือนกันนะคะข่าว นะคะ
Jag ser this here.
เฮดูฮะเนี่ย
Jag måste hämta massa ved. Hej då.
เฮดู
Kör försiktigt.
อ๋อ
Snow.
<laughs> โอ้ย very much snow
Ja, and it's wet snow.
อ๋อ
I think it's 1 minus, I don't know.
แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าเป็นหิมะเปียกนะคะทุกคน
Hej då.
ไปค่ะเฮา ไปทำงานด้วยกันนะคะ ทุกคนเบิง มันเป็นหิมะเปียกคือฝนนี่แหละค่ะทุกคน นั่นแหละ คอยไปเอานะคะ ขับช้าๆ ทุกคนเลิกงานแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เมื่อนี้หิมะพายุหิมะเป็นพายุ หิมะเปียกนะคะทุกคน แล้วที่นี่มันก็จะเป็นเบิ่งค่ะ อันนี้เขามาไถค่ะ ไปค่ะทุกคนเรากลับบ้าน ไปคุยกันที่บ้านนะคะ เบิ่งถนนด้วยค่ะทุกคน คือจั่งขี้ตมเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน เบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วมากวาดหิมะออกไว้ให้นะคะ แล้วย่างไปอันบ้านเพื่อนบ้านนะคะทุกคน แล้วย่างไปหยังวะเนี่ย พู้นตอนข่อยขี่รถเข้ามา มื้อนี้มีอุบัติเหตุสองคันนะคะ ตกถนน เพราะว่าทางลื่นนะคะ มื้อนี้ข่อยเอาขนมปังมาไว้เผื่อนกนะคะทุกคน เอาถุงนี้ไปก่อน นี่แหละค่ะ พาพ่อใหญ่ไถออกไว้ถ้าเอาอาหารมาให้นก เบิ่งค่ะทุกคน อันนี้ what you hämta? โอเค Din brev eller? อ๋อ
Brev.
Brev อ๋อ
Vad gör du?
I give a bird a bread.
Jaha, jättebra.
อืม
Where is the bird?
<laughs>
Det är det du vill.
พ่อใหญ่ว่าใส่แล้วนกมันตายไปแล้วติว่าซั่น <laughs> And then อ๋อ
Very danger.
dangerous.
Ja.
There's I köra
Ja.
bara 60 in a
I cannot, I don't know why they must hurry, hurry, hurry.
very hot. อ๋อ jättehot.
Ja, it doesn't matter if you have vinterdäck.
อืมโอ้ย dangerous เนี่ยค่ะทุกคนข่อยเว้าเรื่องรถตกถนนให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วได้ฟังข่าวอยู่นะคะ
Ja, måste släppa.
เพราะว่าเขาก็จะออกวิทยุนะคะ นั่นแหละ มื้อนี้ก็ ได้ตั้งแต่ผลไม้มาคือเก่าล่ะค่ะเอามาไว้ให้นก มีแอปเปิลมีอหย่างนี่ล่ะค่ะ กับ
Jag är fönster lika konstig nu igen.
มัก ส้ม
Vad?
<laughs> อันนี้ <laughs> โอเค
Vad är det?
vi äter lite.
Äta. I can do with the fisk. Easy.
โอเค but now we
But take 1 hour in ugnen.
take it easy.
Ja.
ทุกคนเคยสิเฮ็ดน่ะ น้ำส้มคั้นนะคะคั้นเอาน้ำส้มยังเหลืออยู่นะคะทุกคนเบิ่งดู
Om du är hungrig you can make your fried rice.
I'm not hungry. I don't feel hungry. But tomorrow you köra, you must to köra försiktigt. Jätte
Always do.
dangerous, honey.
I know.
Because sometimes you köra jättefort.
Nej, men I know what I do. But jag förstår inte varför inte kan fixa vägen.
Nej, they don't do now today.
Is plusgrader, then they can have salt, then is no snow.
นะคะเมื่อนี้นะรถบ่มากวดหิมะถนนเส้นนี้นะคะ
It's about money.
ข้างขวา
Everywhere, yes.
Maybe pengar slut. <laughs>
Precis innan vintern börjar. Ja. Before the winter start, money is stop, slut. Empty.
นั่นแหละค่ะรถก็เลย
Mm.
ลื่นแห้งแล้วที่นี่หิมะก็เป็นหิมะเปียกบาดนี่ คันเฮาขับรถไป ช้าๆเฮาก็สามารถที่จะประคองรถได้นะคะแต่ว่าบางคนเขาอาจจะขับเร็วนะคะ
Government is like a lottery.
เป็นว่ากัน แต่ว่า
Precis.
แล้วว่าเงินนั่น
Mm.
เงินเหมือนข้อมูลเงินภาษีประชาชนเบิดรถตีสันคือบ่มา เกะถนนเลย
Yeah, the whole world samma. It's same in the whole world. No, they don't have any money. They cannot do anything for people. But they can take tax. That's easy because they take <laughs> before you get your lön.
They take tax. <laughs> Yeah, they take every month. นั่นแหละค่ะ
<clears throat> Ja, väldigt konstigt. You can take this kanske?
Then is
Nej, I cannot eat.
now you cannot eat a grapefruit, but very good.
Oj.
I eat with
Ja, men start i see.
that is kaput honey.
Ja, men de ligger här vid element.
อ๋อ
De blir slut. Ja, det är jättegott. We like Janne också, but he cannot eat. Vi är samma.
อ๋อ อืม Men you can give him a clementine if he wanna have.
Ja. Ja. Sick if he be snuvig.
<laughs>
<clears throat> But he do same like me. He stay outside in the garage. Lay down.
นะคะทุกคนน้ำสำคัญ
Apelsin he like. Janne också. So he do like me också.
เคยบอกพ่อใหญ่เอาหมักส้มไปให้เพื่อนบ้านนะคะ แล้วน่ะเจ็บท้อง แล้วเจ็บท้องแล้วเป็นไตเป็นอีหยังแล้วหลายโรคนะคะทุกคนน่ะสงสาร โอเค we go fika honey <laughs> พ่อใหญ่แล้วเมื่อยแล้วค่ะ แล้วกวาดหิมะออกจากทาง
Jag tar min kopp, okej. Big one. Va?
คือหอมเบิร์ด
Mm. Maybe take some. Inte du?
ไหน
Varför?
Jag har jätte
Är det banan?
Ja, jättemätt. <laughs> จิบกาแฟค่ะทุกคนว่าหันกินน้ำส้มอันนี้มาจิบกาแฟ
Mm. Mm. Konstig dinner.
อ๋อ
Mm. Oj.
Jättemörk เบิ่งดูเขามืดคักมืดแน่ข้างนอก
Ja.
ขนาดตอนนี้นะจะ4 โมงแลง ก็เมื่อจะบ่าย 3พุ่นละ
Mm. Till klockan 4. Mm.
โอเค honey you can go vila.
Okay, can do. Sawadee Cup FC. See you next video. Maybe we dinner or we sleep. <laughs>
เออ มื้อนี้ เมื่อยๆค่ะทุกคน
Yeah, next video.
โอเค ค่ะมื้อนี้ก็มาคุยกันทักทายกันก่อนนอนคือเก่านะคะก็จังค่อยได้ คุยเว้าให้ทุกคนฟังล่ะค่ะว่ามื้อนี้นะ พายุหิมะนะคะเมื่อเช้านี้เราก็เฮ็ดให้รถนะตกถนน2คันนะคะเพราะว่าทางมัน เป็นโคลนนะคะทุกคนเขาบ่มากวาดหิมะเก่าออกเพราะหิมะเปียกตกมาพายุตกมามันก็คล้ายๆฝนแต่ว่ามันแฮ่งเป็นหิมะนะคะนั่นแหละแล้วมันก็ทับๆแล้วรถก็แล่นแล่นเร็วจั่งซี้นะคะทุกคนบางทีเขาอาจจะบ่แล่นเร็วแต่ว่ามันลื่นนะคะนั่นแหละเขาเลยประคองรถบ่ได้นะคะอันตรายนะคะทุกคนโชคดีที่บ่ได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะว่า คลองอยู่นี่ก็บ่เลิกนะคะก็ ถนนก็บ่สูงนะคะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะ ข้อยก็บอกพ่อใหญ่มื้ออื่นลาวน่าจะไปธุระในเมืองนะคะ จะไปเกี่ยวกับสุขภาพลาวนี่แหละค่ะ ข้อยก็บอกลาวให้ขับรถช้าๆ เพราะว่าลาวเป็นคนนิสัยขับรถเร็วแหน่จักหน่อยนะคะ นั่นแหละ ถ้าเฮาบ่ระมัดระวังถนนแบบนี้นะ มันก็ประมาทบ่ได้นะคะ นั่นแหละ ข้อยก็ขับช้าๆ นะคะ คันเขาให้ขับป้ายนะ ให้ขับ 70 ข้อยก็จะขับประมาณ 50 หรือ 60 นะคะ ถ้าลักษณะนี้นะ ข้อยขับอยู่แล้ว 60 นะคะทุกคน ลักษณะถนนแบบนี้ ขนาดเขาให้ขับ 80 ข้อยยังขับ 60 เลยค่ะ มื้อเช้านี้ เพราะว่ามันอันตรายมากๆ เลยค่ะ ขนาดขับช้าๆ นะ เฮายังรู้สึกเลยนะคะว่ารถน่ะมันลื่นนะคะ มันบ่อยู่ในของที่เฮาแล่นนะคะ มันจะเป็นแบบเวียงๆ หรือแบบลื่นๆ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ เฮาจะต้องไปช้าๆ เพื่อความปลอดภัยของเฮานะคะ ข้อยก็คิดแต่ว่า เวลาที่ข้อยขับรถ ข้อยก็จะคิดแต่ว่าคนอื่นจะขับเร็วก็ซ่าง ขับช้าก็ซ่าง แต่ว่าข้อยน่ะจะต้องความปลอดภัยมาก่อนนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็ช่วงนี้แฮ่งเป็นฤดูหนาว แฮ่งทางลื่นแบบนี้นะคะ ข้อยก็บ่เร่งรีบดอกค่ะ <laughs> ผู้ใดจะแซง ผู้ใดจะไปก็ซ่างนะคะทุกคน ข้อยเอาความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย